CryptoZyo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรีวิวครับ กราฟครับ บิตคอยน์ แล้วก็ Cryptocurrency นะฮะ เห็นว่าวิ่งร้อนแรงนะฮะวันนี้ผมก็เลยมีกราฟไปดูนะครับ บิตคอยน์ไปแล้วครับ ตอนนี้ผมพูด25ใช่ไหมมันปิด ทำ new high นะครับ แล้วก็26 27นี่โหดีดแรงเลยนะฮะ พอบิตคอยน์ดีดแรงปั๊บตัวอื่นตามนะครับนะฮะ ตัวแม่นำนะครับ ตัวลูกก็ต้องตามนะครับ Ethereum ดีดขึ้นนะฮะ ดูเหมือนจะเป็น channel นะ คุณดูนะเป็น channel ครับ channel ไปเรื่อยของมันนะฮะ ก็ถือว่า ยังเป็นขาขึ้นได้อยู่ครับ แต่ Bitcoin นี่สวยกว่าเนาะ Bitcoin สวยกว่า Ethereum นี่ยังเป็นแบบ ยังแกว่งแบบนี้อยู่นะฮะ แกว่งแบบ ขยักขยักอยู่นะ แต่ว่าแบบเนี้ย ถ้าข้าม channel แล้วน่าจะวิ่งแรงมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการสะสมนะครับ XRP โอ้โห XRP เนี่ย สลบครับ โดนต่อย หมัดหนัก หมัดฮุกครับเรียบร้อยฮะ ไม่ขึ้นเลยครับ น่าจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่า supply มาเยอะเหลือเกินครับ ไม่ <coughs> รู้มีอะไรข้างในนะทำไม Ripple โดนฮะ Litecoin ก็ ดีดตาม Bitcoin ครับ ก็สวยนะ Bitcoin Cash แล้วก็ ดีดตามครับ แต่ว่าทรงก็ยังคงอยู่ในกรอบการสะสมอยู่เนาะ Tether ล่ะ Tether ก็ ไม่สนฮะ ไม่สนใจครับ ยังแกว่งอยู่นะ demand ไม่เข้าครับ Binance ก็เช่นกันครับ demand ไม่เข้าครับ เหมือนเดิมครับ นิดหน่อย demand เข้านิดหน่อยแต่ว่าไม่พลังไม่แรงครับ ตัว Stellar XLM ก็ demand ไม่สนใจฮะCardano ก็ demand ไม่สนใจครับ Bitcoin SV เฮ้ย เดี๋ยวนะ Cardano นี่ส่ง Cup Handle นะครับ ข้ามนี้ได้นี่โอ้มีโอกาสไปต่อแรงนะฮะ 5.19 เนี่ยประมาณสัก 5.2 นะ ตีข้าม 5.2 เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ กราฟนี้ VCP นะ VCP เนี่ยแกว่งเงี้ยแกว่งเงี้ยฮะไปเรื่อยครับนะ จริงๆ ใครก็ตามที่ชอบอ่านหนังสือนะ ผมว่า เอาเวลามาเปิดกราฟเล่นๆดูไปเรื่อยจะดีกว่านะคุณจะมีความสุขมากกว่านะ คุณจะได้เรียนรู้จากของจริงมากกว่านะBSV นี่ก็เป็นการออกข้างครับ มีบางคนถามทรงนี้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านี่หรือเปล่าผมว่า มันไม่จำเป็นอ่ะ คุณเปิดกราฟดูเลยครับ แล้วก็ศึกษาเอาเองครับผมว่าคุณจะได้ประโยชน์นะฮะ OneCoin ก็ demand ไม่เข้าครับนะฮะ OmiseGO ก็ยังคง ไม่มีอะไรเข้าครับนะ ซิลิก้าซิลิก้าตัวนี้ ผมเพิ่งขายอยู่ประมาณโซนประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวนะผมเพิ่งขายไปอีก ไปไม่นานนี่เองครับดูกราฟสัก15นาทีนะ ผมเพิ่งขายน่าจะประมาณโซนเนี้ย <coughs> หรือไม่ก็โซนประมาณเนี้ยครับ เพราะว่า ได้กำไร 400% ตัวนี้ครับแล้วก็ ผมคิดว่าผมคงต้องขายออกมาเก็บเงินสด คือผมแบ่งขายไปครึ่งหนึ่งครับนะฮะ ก็ไม่ได้ขายที่4บาทหรอกขายประมาณสัก3กว่าบาท3บาทกว่านี่แหละครับประมาณนี้นะ เก็บมาก่อนครับ เก็บเกี่ยวดอกผลก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะ Status Network ก็ไม่มีอะไรนะฮะ Demand ไม่สนใจเลยนะ Civic ก็ออกแนว เป็น cup handle เหมือนกันนะครับอันนี้นะ cup handle แต่ว่า handle ลงหนักไม่หน่อยครับคงเป็น double bottom มากกว่าเนาะ วันนี้อย่าไปซีเรียสเรื่องชื่อมากนะ อันนี้ลิงก์ก็ Chainlink ก็ไม่มีอะไรนะฮะ Golem ก็คล้ายกันเลยครับ demand ไม่เข้าฮะ IS token ก็ demand ไม่เข้าเช่นกันครับ C-Rock ก็ แท่งนี้ดีเว้ย เหมือน demand เข้าแบบนี้ป่ะนะฮะ คงต้องข้ามนี่แหละครับข้ามไม่ได้เลยนะประมาณนี้เลยนะ คือถ้ามองเป็นสะสมก็ได้นะ แต่ถ้า มันจะเป็นของจริงต้องข้ามไม่ได้ก่อนนะฮะ ผมตีสัก16แล้วกันนะครับจริงแท่งนี้ก็เหมือนจะไปต่อได้นะแต่ว่า <laughs> นี่ความจริงนะฮะโลกความจริงคือมันก็อะไรก็ตามที่มันตรงทฤษฎีมันก็อาจจะไม่แม่นก็ได้นะต้องเผื่อใจครับ stop loss เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ Kyber Network ก็ demand โอ้โห มีแต่ supply ครับ demand ไม่สนใจนะฮะ Raiden ก็ demand ไม่สนใจครับ Arc Block โอ้โหไม่สนใจเลยไร้แนวโน้มฮะ Decentraland ไร้แนวโน้มครับออกไปทาง จะว่าเป็นสะสมก็ได้นะสมกรอบใหม่กรอบล่าง กรอบก็ช่างมันเถอะยังอยู่ในกรอบสะสมนะฮะ Infinitus ก็ ยังเป็นขาลงฮะ Cortex Coin ก็โอ้โหสภาพคล่องน้อยมากครับ S6 ก็โอ้โหขาลงฮะ JFIN ล่ะโหโลกไม่สนใจครับ <laughs> Everex ก็ไม่มีแนวโน้มครับ Powerledge ก็ไม่มีแนวโน้มเช่นกัน Dotcoin อ่ะ ดอทคอยมี volume มี demand เข้านะครับ ปึ้งย่อมา เด้งขึ้นย่อระดับนี้ครับ อุ้ยเศษสตังค์เนี่ยวะ0 จุดเท่าไหร่เนี่ย 0.15 มันครับ 0.15 นะครับ ถ้าข้ามได้ก็ตรงนี้เป็น cup handle เล็กๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น double bottom นะตัวนี้ข้ามได้ก็ไปนะฮะ ชี้ย้อนหลังมันถูกหมดแล้วฮะ <laughs> DAI ก็ไม่มีอะไรครับ USD coin ก็ ไม่มีอะไรครับไร้แนวโน้มครับ Basic attention ก็ ยังอยู่ในกรอบสะสมนะครับ เอ๊ะ ตัวนี้เดี๋ยวนะ พวกหุ้นไอ้พวก ตัวใหม่นี่ ผมเอง มีเข้าอยู่ทั้งหมดนะครับ 4 ตัวหลังเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเป็นยังบ้าง กำไรอยู่หรือขาดทุนวะ ตอนนี้ พอร์ตผม 24,000นะครับ ก็กำไรอยู่ประมาณสัก 80% นะครับ ตัวอะไรนะ นี่อะไร แบตนะครับ แบตตอนนี้ ผมกำไรนิดหน่อยนะฮะ มันดีดขึ้นมาแล้ว แบนผมขาดทุนนะฮะ แบน คิดว่าตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าตรงนี้มันเป็นสัญญาณเนี่ยทั้งนี้เป็นสัญญาณแห่งการ ดีดขึ้นนะ แต่ว่าเห็นไหมครับ มันก็จบไปเงี้ย ก็ลงมาที่เดิมนะฮะ แบนยังสะสมนะครับ ตัว กุสมานี่ผมยังกำไรนะกำไร 30% นะผมซื้อประมาณโซนมาเนี้ย ก็ยังคงพอใช้ได้พอไหวครับ Polkadot นะฮะ Polkadot ก็ ผมว่าสวยนะฮะ ไม่เลวนะ Polkadot เนี่ยคือ มันขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันย่อลงมาแต่มันก็ยัง มันมีการยก high มีการยก low ขึ้นไปครับนี่ก็เป็นลักษณะของ flat base ตรงนี้นะฮะ ถ้าข้ามได้ก็มีสิทธิ์ไปต่อได้อยู่นะ กุสมานี่ผมดอทเนี่ยดอทนี่ผมกำไรประมาณ 10% นะฮะ เนียกำไรนิดหน่อยครับประมาณ 8% นะครับซื้อประมาณน่าจะเป็นประมาณสักตรงเนี้ยมั้งตรงเนี้ย มันปิดนิดหน่อยครับก็ยัง อย่างน้อยก็ยังเป็นกรอบใหม่ครับนะ <laughs> โดนเทขายกรอบนี้เด้งกลับไปได้ครับเนี่ยระดับนี้รับอยู่นะแล้วก็ พอไหวครับอย่างน้อยก็ในอยู่ในกรอบการสะสมนี้หรือเปล่านะคาดหวังอย่างนั้นนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดครับที่ผมเอามาจาก อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม bitkub นะฮะ bitkub ก็ ถือว่า เสียงแตกนะครับ ตัว Cryptocurrency เสียงแตกนะ มีที่วิ่งดีๆเป็นแนวโน้มสวยๆก็มีตัวนี้ฮะ บิตคอยนะฮะแนวโน้มสวย สวยสุดเลยนะโคตรสวยเลยนะฮะ Ethereum เนี่ยพอไหวครับมันเป็นการแกว่งเนี่ยผมก็มีนะ Ethereum แต่รู้สึกว่ากำไร นะ บิตคอยผมยังไม่ได้ขายไม่แรงขายนะบิตคอยผมกำไรอยู่ที่ 280% นะครับ Ethereum ผมกำไรเอ้ยไม่ใช่ ผมกำไรอยู่ที่ 180% บิตคอยนะ Ethereum ผมกำไรอยู่ที่ 160% นะฮะ ก็พวกนี้เป็นตัวใหญ่ๆนะผมจะทนถือไปก่อนนะครับแต่ว่า ตัวเล็กๆที่มันวิ่งดีๆนะผมจะเก็บขาย take profit เก็บเอาไว้ก่อนเก็บเงินไว้หน่อยแล้วกันนะฮะจะได้ ถือว่าเป็นการ อะไรแบบเก็บเกี่ยว ดอกผลนะครับเพราะว่ามันขึ้นแรงจริงมันก็ลงแรงได้เช่นกันนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ไม่ขายหมดนะ ผมแบ่งไว้สักครึ่งนึงอะเผื่อว่ามันจะไปต่อแต่ว่าเราการันตีกำไรตัวเองไว้ก่อนนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับ รีวิวนะฮะกราฟ บิตคอยน์กับคริปโตนะฮะก็ เป็นอะไรที่ บิตคอยน์วิ่งร้อนแรงครับแต่ตัวอื่นนี่ก็ยังคง ไม่สนใจนะครับ ก็เคครับหวังว่าท่านจะได้กำไรจากตัวนี้มากๆนะฮะ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ